เพลงให้ความหวังและกำลังใจนะคะเราจะจับมือฟันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันมาฟังผลงานเพลงลมหายใจเดียวกันกันค่ะ ทีละเล็ก ทีละน้อย ค่อยๆรวมกันเป็นพลังยิ่งใหญ่ อุปสรรคหรือว่าจะต้องยากลำบากสักเพียงไหน ตราบใดที่ยังมีฉันกับเธอ เราที่ยังจะเดินไปด้วยกัน มือคอยกุมมือและดวงใจคอยคล้องใจ ต้องเดินไปถึงจุดหมายสักวัน ด้วยพลังไทยที่เรารัก เพื่อประเทศไทยที่เป็นเหมือนบ้านของเธอและฉัน จะไม่ยอมเดินกลับหลังจะไม่ยอมหมดความหวังจะก้าวต่อไป ด้วยลมหายใจเดียวกัน เราต้องสู้ไปด้วยกันนะคะทุกคนสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ครับการีเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย